Oh, are you lonely? I can help.
สวัสดีคู่หู ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับ PODS นะครับ คู่หูครับวันนี้ปอจะมาเล่าให้ฟังนะครับเกี่ยวกับเรื่องการไต่ rank นะครับว่าในช่วง CBT สอง เนี่ยก่อนที่เขาจะมีการปรับ patch สมดุลล่าสุดเลยเนี่ย มันมีความเป็นมาของ meta อย่างไรทำไมป๊อตถึงจัด tier list ออกมาเป็นสไตล์แบบนี้ ซึ่ง tier list นี่นะครับป๊อตบอกเลยว่าในโลกโซเชียลเนี่ยก็มีทั้งที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยแต่ว่าทางนี้ป๊อตเขียนไว้ชัดเจนนะครับว่ามันคือความรู้สึกของป๊อตเท่านั้นนะครับ โดย tier list นี้จะอิงเฉพาะเกม rank เท่านั้น และเป็นเกม rank ที่ป๊อตได้ไปประสบพบเจอมานะครับ และที่สำคัญนะครับผ่านในช่วงวันนี้เป็นต้นไป จนกระทั่งถึงการปรับ patch เนี่ย tier list นี้ยังค่อนข้างที่จะใช้ได้สำหรับป๊อตนะครับป๊อตจะอัปเดต tier list ครั้งต่อไปเนี่ยเมื่อมีการปรับ patch ขึ้นมานะ ก่อนอื่นนะครับบอกเลยว่าในช่วงไต่ rank ตั้งแต่ช่วง Iron ไปยันแพลตินัมเนี่ยเป็นการไต่ rank ที่ค่อนข้างสนุกครับเพราะว่าเราสามารถเจอตัวละครที่หลากหลาย แต่ว่าในขณะเดียวกันนะฮะอันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวของปอนนะฮะพออยู่ประมาณแพลตินัมสอง หนึ่ง Emerald รู้สึกแล้วครับว่ามันเริ่มมีการสแปมตัวเพื่อจะขึ้นไปชิงความเป็นหนึ่งคืออารมณ์แบบว่าถ้าคุณอยากขึ้น rank สูง คุณก็ต้องเล่นตัว meta ซึ่งตัว meta ตอนนี้สเกลตัวละครมันค่อนข้างจะนำตัวอื่น ถ้าอยู่ในมือคนเล่นเป็น จินตนาการว่าถ้าเล่นเก่งทั้งสองฝ่ายตัว meta จะยังชนะคนที่ฝีมือเท่ากันอยู่นะ คราวนี้ครับคำถามที่คู่หูจะตามมาคือแล้วพี่ป๊อตตัว
เออ
meta นะตอนนี้มันคือตัวอะไรกันแน่ป๊อตบอกเลยครับว่าตัวที่ค่อนข้างเก่งนะว่าเก่งที่สุดใน meta นี้คือชินเฉาครับ ถ้าคู่หูนะครับขึ้นมาในช่วง rank ประมาณแพลตินัมสอง หนึ่ง Emerald เป็นต้นไปเนี่ยมันเหมือนการที่เราเนี่ยจะมาแย่งชิงตัว meta ครับฝั่งไหน pick ชินเฉาได้ก่อนนะฮะหรือฝั่งไหน pick อีกตัว meta ที่ป๊อตกำลังจะพูดต่อไปได้ก่อนนะฮะก็จะสร้างความเป็นต่อในทีมได้ค่อนข้างมากครับถามว่าทำไมชินเฉาถึงเก่งนะครับบอกเลยว่าตอนนี้ชินเฉาเป็นตัวละครที่มีสเกลต้นเกมค่อนข้างสูงมากครับแถมเป็นตัวที่เล่นง่ายและประสิทธิภาพการ gank ค่อนข้างหวังผลได้ดีในระดับ สูงๆเลยอะ่ะ คือไม่ต้องอะไรมากครับลองไปดูห้าอันดับแรกว่าเขาใช้ตัวอะไรไต่บอกเลยครับว่า เกือบทุกคนน่ะมีชินเฉาเป็นตัว ตายหมดเลยเว้ยเนี่ยดูดิเขาเล่นกันกี่ตาครับคือเขาสแปมตัวที่แบบเก่งกันเล่นเลยอะ เพราะฉะนั้นนะครับอันนี้ไกด์ไว้ให้แล้วกันว่าถ้าอยากขึ้น rank ก็ลองจับตัว meta หรือลองหัดตัว meta มาเล่นดูแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ skill play คู่หูเหมือนกันนะ เออ แล้วก็แนะนำนะครับรีบเล่นก่อนที่เขาจะปรับ patch นะครับเพราะว่าตอนนี้ Riot ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่าชินเฉาจะโดน nerf แน่ๆเนี่ยจากที่ป๊อตเอาหน้าโปรไฟล์การเล่นของอันดับต้นๆมาให้ดูสังเกตไหมครับว่าตัวที่จะพ่วงมากับชินเฉาคืออะไรคือโอลาฟนะครับ ถามว่าทำไมครับในการไต่ rank ระดับสูงๆเนี่ยเขาเลือกหยิบโอลาฟมากันนะครับโอลาฟเนี่ยเป็นตัว fighter ที่แบบ โคตรแรงอะครับทุกคนแรงมาก คือในเวอร์ชัน พี ซี เนี่ย กาเลนเนี่ยมันยังจะพอชนะโอลาฟใช่ป่ะ แต่ในเวอร์ชัน Wild Rift เนี่ย ต้นเกมนะครับหากไปฝืนบวกกับโอลาฟบอกเลยนะครับว่าโอลาฟสามารถเก็บ top lane ได้เกือบทุกตัวเลย ถามว่าทำไมเขามี true damage ในตัวเขามีการ ซี ซี ฮะ แล้วก็ที่สำคัญยิ่งเขาเลือดน้อยเขายิ่งตีเร็วขึ้น แถมเขามีการ regeneration หรือการดูดเลือดในตัวด้วยทำให้โอลาฟเป็นตัวที่ค่อนข้างจะน่าสนใจและน่าจับตามองในช่วง rank สูงๆมากครับ และคาดว่าถ้า ลิโต้เนี่ย nerf ชินเฉา แต่ไม่ nerf โอลาฟโอลาฟน่าจะเป็นหนึ่งตัวที่ขึ้นมาเป็น พังอาจใน meta บนๆ แทนที่ได้เลยครับ อ่ะแล้วก็ตัว broken ตัวต่อไปนะครับ จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเจ้าด็อกแดกนะฮะ หรือบิดแข้งนั่นเอง บิดแข้งตอนนี้ที่เวลาเล่นกันเนี่ย ทีมไหนได้ไปทีมนั้นโคตรละได้เปรียบครับ เพราะว่าการเล่นของทีมที่มีบิดแข้งสามารถเล่นได้หลากหลาย สามารถเล่นต้นเกมไปเวทป่าได้ สามารถวิ่งป่วนลงมาเลนกลางได้ หรือสามารถเปิด fight ในเลนได้ แล้วทำให้ฝั่งตรงข้ามขวัญผวาขวัญเสียเปลืองแฟดได้แน่นอนฮะ และอีกหนึ่งเหตุผลที่เจ้าบิดแข้งมันเก่งมากๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้ตัวละคร support ที่เข้ามาเนี่ยยังไม่ค่อยมีตัวไหนเลยที่มันสามารถเคาน์เตอร์บิดแข้งได้อย่างเป็นทางการ อย่างลีโอน่าอย่างนอติลุสก็ยังไม่เข้านะครับทำให้บิดแข้งก็เลยแบบพังงาดไปเลยฮะ ดึงใครไปก็หนึ่งศพอะปอดบอกเลยครับว่าในช่วง rank ประมาณ Plat ปลายๆแล้วก็ Emerald เขาจะชิง pick บิดแข็งกันก่อนเป็น pick แรกๆเลยครับ เพราะว่าการเปิด support ก่อนไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรต่อรูปเกมมากมายไง เออเขาชิงบิดแข็งมาสร้างความได้เปรียบกันเลยเว้ย เพราะฉะนั้นนะครับ ใครที่เป็น main support ก็ลองหัดเจ้าด็อกแดกไว้ เพราะว่าตอนนี้ด็อกแดก damage ล้นฮะ ล้นจริงๆฮะ ulti ก็แรง skill หนึ่งก็แรงนะฮะ แล้วก็ใช้ mana น้อยไปอีกนะฮะทำให้ตัวมันค่อนข้างแบบเก่งเวอร์ๆเลยฮะ ซึ่งบอกเลยนะครับว่าใครที่อยู่ในช่วงแพลตินัมขึ้นมาเนี่ย ก็จะเริ่มเอียนกับเจ้า สาม ตัวเนี้ยไปอีกนานฮะ เพราะว่าจะเจอแทบแบบทุกเกมอะอย่างชินเฉานี่คือ สิบ เกมปอจะเจอ เก้า ครับบิดแคงนี่ทุกเกมต้องเจอครับ เราไม่หยิบเขาก็จะหยิบฮะ คราวนี้มาดู meta mid lane กันมากนะครับ mid lane ตอนนี้เอาจริงใน rank สูงหลากหลายครับ ยังเป็นอะไรที่มันค่อนข้างดีอยู่ต่อให้มีเซตที่มันอาจจะ โอ พี ไปหน่อยแต่ว่าเซตมันก็ต้องเล่นด้วย step และ mechanic ไงบางคนก็จะเลือกตัว teamfight หรือว่าเลือกตัว counter เซตมาเคาน์เตอร์อีกทีหนึ่งอันนี้มันก็อีกเรื่องหนึ่งนะ แต่ว่าตัวละครน่าสนใจฮะก็คือโอเลนาโอเลนานี่เป็นตัวทำจังหวะให้ทีมได้โคตรดีครับ แต่ว่าการเล่นโอเลนาเนี่ยอาจจะต้อง ใช้เวลาฝึกสักประมาณ สี่ห้า ตานะฮะเพื่อให้เราเกิดความชำนาญในการ control ลูกบอลนะครับ แล้วก็อย่าเพิ่งไปตกใจกับ damage ของโอเลนาที่มันทำไมเออลูกต้นเกมมันเบาจังตัวเธอเนี่ย ตอนนี้มันถูกปรับมาให้เป็นตัวกลางเกมแล้วไป late นะ แล้วก็เป็นตัวทำจังหวะ fight นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราก็ลองใช้ความสามารถของโอเลนาออกมาให้มัน ถึงประสิทธิภาพสูงสุดดูนะฮะ รับรองนะฮะว่ามันเป็นตัวที่teamfight เก่งมากฮะ แล้วก็ skill ของมันนะครับ โซนพื้นที่ช่วงต้นเกมได้ค่อนข้างดีฮะ ส่วน mage ตัวอื่นนะฮะนอกจากโอเลน่านะที่ PODS ยังให้เป็น S นะก็คืออารินะครับอาริเนี่ยสามารถเอามา counter เซตได้อีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าเซตเขาจะตามจับเราไม่ค่อยทัน หรือแม้กระทั่งการต่อสู้กับโอเลน่าเหมือนกันนะครับอาริที่พลิ้วมากพอครับก็สามารถทำให้โอเลน่าปวดหัวได้เหมือนกันนะฮะเพราะว่าเธอเนี่ยมันพลิ้วไงส่วนอีกตัวหนึ่งที่ PODS อยากแนะนำก็คือ แอนนี่ครับ ซึ่งแอนนี่เนี่ยก็จะมีความสามารถในการ set fight นะครับ คล้ายๆกับโอเลน่าแต่ว่ามีสไตล์การเล่นที่ไม่เหมือนกัน ที่สำคัญแอนนี่เนี่ยถ้าใจเย็นมากพอนะครับ ก็สามารถสู้เซตได้ด้วยนะ แล้วก็ชนะทางอาลีด้วยครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในความรู้สึก PODS อะ PODS แค่คิดว่าตัว mid lane น่ะจริงๆมันเล่นได้หลายตัวนะครับ mid lane ตอนนี้หลากหลายอยู่ครับ ก็เล่นตามที่ตัวเองชอบเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าเราก็แค่ระวังเรื่องการ counter pick นิดนึงก็จะดีครับ จะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นเนาะคราวนี้มาดู meta ทางฝั่ง carry กันบ้างนะครับ ใน carry ตอนนี้สำหรับความรู้สึก PODS จิงส์คือ hyper carry ที่เก่งที่สุดในเกม LOL Wild Rift ตอนนี้ครับ ถามว่าทำไมตัวเธอมันไหลแล้วมันหยุดยากครับมันแทบหยุดไม่ได้เลย ต่อให้เป็นเวนก็หยุดไม่ได้ครับ เพราะว่าระยะการยิงของจิงมันไกลกว่าและเข้าไม่ถึงด้วยฮะ นอกจากนั้นนะครับผู้หูรู้ไหมครับว่า ulti ของจิงนะครับ ตอนนี้ที่มันยังไม่โดน nerf เนี่ย ถ้ายิงไปใส่บารอน ตอนที่บารอนเหลือเลือดประมาณพันห้าแล้วยิงตุ้มเข้าไปเนี่ย จิงแม่งลาดได้เว้ย เพราะว่า ulti ของจิงมันจะคำนวณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์น่ะจากพลังชีวิตอะซึ่ง PODS โดนกันมาแล้ว รู้สึกว่าแบบ what ในขณะที่สมัยสมัยได้แค่แบบ เก้าร้อยอะแต่จิง ulti เกินทะลุไปเป็นพันแล้วครับ เพราะฉะนั้นนะครับ จิงก็ยังเป็น hyper carry เบอร์หนึ่งของ PODS อยู่นะ แล้วก็ carry หนึ่งตัวนะครับ ที่โดดเด่นในช่วงนี้เลย หลังจากที่เขาเนี่ยมีการอัพ patch แบบมินิเข้ามา นั่นคือเอสเรียลถามว่าทำไมอยู่ๆเอสเรียลเนี่ยถึงได้ใจ PODS และกลับมาขึ้น tier S ได้เลยนะครับ เพราะว่าใน patch ล่าสุดมีการ buff item มูลามาเนะหรือ item mana นั่นคือดาบตี mana เกราะตี mana และกระทา mana นั่นเอง ดาบ mana ส่งผลให้เอสเรียวสามารถมี damage ล้นในช่วงต้นเกมได้เร็วมากครับ ในช่วง rank สูงๆ ตอนนี้จะเริ่มเห็นเอสเรียวถี่มากๆแล้ว เพราะว่าเอสเรียว damage จะโคตรล้นครับ ล้นแบบล้นจริงๆอ่ะ ซึ่งปอคิดว่าเอสเรียวน่าจะโดน nerf scale ในอีกไม่ช้านี้ครับ เพราะว่าเขาได้เปรียบในการใช้มูลามานะมากเกินไปนั่นเอง มันได้เปรียบจนกระทั่งที่แบบว่าในช่วงก่อนที่มันจะ buff มูลามานาคู่หูเอสเรียวกับเวนสเกลมันจะพอๆกันอยู่ที่ว่าใครมันจะพลาดมากกว่ากันถูกปะแต่ณตอนเนี้ยเท่าที่ PODS เห็นนะครับ เวนสู้เอสเรียวไม่ได้แล้วอ่ะเพราะว่าเอสเรียวเกิดเร็วกว่าเพราะมูลามานะมันมาก่อนนะฮะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับต้องรอดูอีกทีว่าหลังจากที่เกมเปิดเป็นทางการแล้วเนี่ยดาเวนกับไคสะจะเข้ามาเขย่า meta ของ carry ได้ไหมต้องรอลุ้นกันอีกทีนึงเนาะ คราวนี้มาดู meta ทางสายแทงกันบ้างนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบการเล่นตัวแทงๆเนะไม่ว่าจะเป็น sup tank หรือว่า Baron lane ที่เป็นแทงนะครับเอ่อสำหรับในความรู้สึกปอดปอดแค่คิดว่าณตอนนี้ meta tank ยังไม่ค่อยมีแทงตัวไหนที่มันโดดเด่นนะฮะมันไม่ค่อยอึดนั่นเองทำให้ meta ตอนนี้มันไม่ตกอยู่กับฝั่งตัวละครแทงที่มีเกราะขาว เช่นบิดแข้งหรือไม่ก็แบบกาเลนในช่วงกลางเกมอะแบบมี regeneration ในตัวเงี้ย เออต้นเกมอย่างบรามอย่าง อาริต้าบรามเนี่ยไม่ค่อยอึดเลยอาริต้านี่จะอึดในช่วงที่เขามี ulti เพราะฉะนั้นก็เวลาจะเล่นเขาก็ต้องหาจังหวะดีๆนิดนึงนะฮะ ส่วนแท้งสุดอาภัพอย่างด็อกเตอร์มุนโดนะครับบอกเลยเขาป๊อตเจอโคตรน้อยครับน้อยแบบน้อยน้อยครับถามว่าตัวละครมาเล่นไม่ไหมป๊อตเคยเห็นคนที่เขาเล่นได้อยู่นะแต่เกมมันต้องนำอะครับในขณะเดียวกันถ้าเกมสูสีมันไม่อึดเลยครับมันยืนไม่ได้เลยถ้าโดนตัดเลือดคือจบแล้ว คืออาจจะเป็นที่ว่าการ snowball ของเกม Wild Rift มันเร็วเกินไปครับมันเร็วจนที่ทำให้ตัวแท้งหรือสเกลของฝั่งป้องกันเนี่ยมันอาจจะ ขึ้นไม่ทันอ่ะเออ แต่ว่าสุดท้ายปอคิดว่ามันยังอยู่ในช่วง ซี บี ที ครับแล้วก็อาจจะต้องรอปรับสมดุล item หรือว่าสเกลตัวละครอีกนิดนึงนะฮะหลังจากเปิด season ไปแล้วหลายๆ patch ประมาณ สามสี่ patch เนี่ยปอนว่าน่าจะเริ่มเข้าสู่โหมด balance แล้วเออทั้งนี้เราก็รอไปก่อนนะฮะ มันอาจจะยังไม่ใช่ meta ของฝั่งแท้งฝั่งแท้งที่เล่นเนี่ยอาจจะต้องมีชั้นเชิงยึกยักยึกยักดุกดิกดุกดิกกันนิดนึงนะอ่ะอย่างสมดุล item นะครับเรามาดูกันนะตอนนี้ป๊อตไปเจอ meta ประหลาดมานะครับมันก็คือ meta Locket of Solari นะครับทุกคนทีมเนี่ยจะลุมกันออก Locket of Solari ครับ Locket of Solari คืออะไรมันคือ item อัพขั้นของรองเท้าครับที่ปรากฏใช้แล้วเนี่ยเราจะสร้างเกราะให้กับสมาชิกทั้งหมดลงกระทั่งตัวเราเองด้วยเป็นระยะเวลาสองถึงประมาณ สองจุดห้า วินาทีอันนี้ป๊อตไม่ชัวร์นะ ข้อดีมันคืออะไรครับข้อดีมันคือมันทำให้ทีมที่เกมตามและ damage ไม่พออยู่แล้วไม่พอเข้าไปอีกครับเพราะว่ามันลง skill อะไรมาติดเกราะหมดเลยเนื่องจากไอ้ Locket of Solari ในเวอร์ชัน Wild Rift มันสามารถกดใช้แล้วได้เกราะเรื่อยๆสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันทำให้เกิดการสแปมเกราะนะครับเกราะมันมาจากไหนก็ไม่รู้เยอะแยะเลยมันต่างกับ พี ซี ที่แบบว่าถ้ามีการกดใช้ภายในระยะเวลาที่มันกำหนดเนี่ยเกราะที่ได้มันจะโดนตัดไปครึ่งหนึ่งแต่มันไม่ใช่ใน Wild Rift เว้ยซึ่งตอนนี้นะครับตำแหน่ง support เนี่ยเขาจะเริ่มออก Locket of Solari ที่คู่กับรองเท้าเนี่ยมาชิ้นแรกสุดเลยเพราะว่ามันให้เกราะเยอะมากในช่วงต้นเกมครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับคู่หูก็ลองเอาไปลองใช้ adapt กับทีมคู่หูดูนะแต่จริงๆมันเป็น meta ประหลาดที่ป๊อตไปเจอกันมานะครับป๊อตยังเหวอเลยว่าเฮ้ยแบบไม่ได้ลง rank สามสี่ วันนี่เขาเล่นทีม Locket กันแล้วเหรอเนี่ยนี่มัน League of Locket of Solari หรือเปล่าอะไรเงี้ยเออ อ่าแล้วก็ถ้าคู่หูดูมาถึงประมาณนี้นะครับ ก็น่าจะเข้าใจนะครับว่าทำไม PODS ยังคิดว่าตอนนี้ meta rank บนๆมันยังค่อนข้างน่าเบื่ออยู่หนึ่งก็คือเราอาจจะเจอตัวเดิมๆมากเกินไป เพราะว่าตัว counter pick มันยังไม่ค่อยเอาเข้ามาสองก็คือแบบมันยังไม่มีระบบแบนไงทำให้มันเจอแต่ตัว meta นะครับ ต้องแช่งแย่งชิงตัว meta กันอยากขึ้น rank สูงก็ต้อง spam ตัว meta เล่นไม่ว่าจะเป็นชินเฉาด็อกแดกอะไรประมาณเนี้ยทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวเราก็ต้องมารอดูครับกระแสทิศทาง meta ที่จะเปลี่ยนไปหลังจากการปรับ patch และการ nerf ชินเฉาที่ Riot ได้ประกาศไว้ฮะ มาดูกันว่าบัลลังก์ meta มันจะสั่นคลอนแค่ไหนกับ หก แชมเปี้ยนที่กำลังเข้ามาใหม่ด้วย จะมาเขย่า meta ได้ขนาดไหน อันนี้เราต้องรอรุ้นกันอีกทีนึงนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนี้นะครับหากคู่หูชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างเพื่อให้กำลังใจ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวสารสำคัญในช่อง PODS ด้วยนะครับ วันนี้ PODS ขอล่ำลาทุกคนไปก่อนนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะได้ความรู้และเป็นประโยชน์นะฮะทั้งเรื่อง meta ประหลาดนะฮะหรือว่าเรื่องตัว meta ต่างๆนะครับหวังว่าคู่หูจะเข้าใจกันมากขึ้นนะครับ วันนี้ see you ครับเจอกัน